สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง
ตารุตุ๊ตัง
วันนี้เราก็จะไป
วันนี้เราจะไปอะไรกันเอ่ยนะ
รอดูกันนะคะ
เราจะไปทำอะไรกันนะคะทุกคนรอดูนะคะเราติดตามดีนะคะ ปังแน่นอน สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเราก็ถึงอุดรแล้วเราจะมาทำอะไรกันนะติ๊กตักติ๊กตัก ไปดูกันท้ายคลิปนะคะ บ๊ายบาย
บรรยากาศจริง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่คลินิกแล้ว เราจะมาทำอะไรกันเนาะความสวยนะคะทุกคน
ใช่ไปหอดถึงเลย แม่แม่ถูกว่า ศูนย์ไม่ไหว
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
นี่ตอนนี้กำลังรอนะคะ ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ รอคิว
หน้าสดมากทุกคนค่ะ ปากแบบชามาก
เป็นไงบ้างคะหลังทำเสร็จออกมาจากห้องนะคะเข้าไป ไม่ถึงชั่วโมง
คุณหมอมือเบามากค่ะ คุณหมอมือเบามาก
อีกเจ็ดวันวันตัดไหมนะคะ
ไม่ใช่เจ็ดวันเป็นไหมอันละลาย
อืม
สามารถ ถ้าถ้า
ถ่ายรีวิวนี่ รอหันมา
มาตัดไหม ที่คลินิก
ครบสองอาทิตย์แล้วนะ
จมูกเราก็ครบสิบสี่วันแล้วทุกคนแล้วก็จะมาตัดไหมแล้วนี่
ตอนนี้รอคลินิกเปิดนะคะ
วันนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วทุกคน เราก็ไปตัดไหมจมูกมาแล้ว จมูกก็สองสัปดาห์ คลิปหน้าเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับจมูกนะคะทุกคน วันนี้ก็เพียงเท่านี้แบบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย